เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าผู้นำแต่ละประเทศอายุเท่าไหร่กัน จะแก่หรือเด็ก
Ratune leta-lete mimpin baris ngarep dhewe ing barisane.
งั้นวันนี้ SPY ได้รวบรวมมาให้ดูแล้วแหละ ไปดูกันเลยดีกว่ากับ 50 ผู้นำแต่ละประเทศอายุเท่าไหร่กันแล้ว ประจำปี 2023 จะเด็กหรือแก่ ไปติดตามกัน
ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย
1. ประเทศลาว ทองลุนศรีสุลิต ประธานาธิบดีและเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาว มีอายุกว่า 77 ปี 2. ประเทศกัมพูชา ฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา อายุ 70 ปี 3. ประเทศเมียนมา พลเอกอาวุโสมินอองไลน์นายกรัฐมนตรีของเมียนมา อายุ 66 ปี 4. ประเทศมาเลเซีย อันวา อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย อายุกว่า 75 ปี 5. ประเทศฟิลิปปินส์ โบบงมาโกส ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ มีอายุ 65 ปี 6. ประเทศอินโดนีเซีย โจโก วิโดโด ประธานาธิบดีของอินโดนีเซียที่มีอายุ 61 ปี 7. ประเทศสิงคโปร์ ลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ อายุ 71 ปี 8. ประเทศบรูไน สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่าน ฮัสนัน โบเกีย อายุ 76 ปี 9. ประเทศเวียดนาม โววันเถียง ประธานาธิบดีของเวียดนาม อายุ 52 ปี 10. ประเทศไทย ประยุทธ์จันทร์โอชา รักษาการนายกรัฐมนตรี มีอายุกว่า 69 ปี แต่ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของราชอาณาจักรไทย อย่างพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ อายุ 42 ปี 11. ออสเตรเลีย แอนโทนี อัลบานิส นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลีย อายุ 60 ปี 12. ออสเตรีย ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ฟานเดอร์เบลเลน อายุ 79 ปี 13 ประเทศบราซิล ลูอิส อินาซิอู ลูลา ดาซิลวา อายุ 77 ปี 14 ประเทศแคนาดา นายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโด อายุ 51 ปี 15 ประเทศจีน สีจิ้นผิง เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีน อายุ 69 ปี 16 ประเทศเดนมาร์ก เมตเต เฟเดริกเซน อายุ 45 ปี 17 ประเทศอียิปต์ ประธานาธิบดีอับเดล ฟัตโต เอลซีซี อายุ 68 ปี 18 ประเทศฟินแลนด์ ประธานาธิบดีซาลี นีนิสเตอร์ อายุ 74 ปี 19 ประเทศฝรั่งเศส ประธานาธิบดี เอมานูเอล มาครง อายุ 45 ปี 20 ประเทศเยอรมนี ประธานาธิบดี แฟรงค์ ฟอร์เทอร์ สไตน์ไมเออร์ อายุ 67 ปี 21 ประเทศกรีซ ประธานาธิบดี กาเตลินา ซาเกลาโลโปลู อายุ 66 ปี 22 ประเทศไอซ์แลนด์ ประธานาธิบดี กุดนี เทเลเซียส โยฮันเนสัน อายุ 54 ปี 23 ประเทศอินเดีย นายกรัฐมนตรี นเรนทรา โมดี อายุ 72 ปี 24 ประเทศอิหร่าน ประธานาธิบดี เอบราฮิม ไรซี อายุ 62 ปี 25 ประเทศอิรัก ประธานาธิบดี อับดุลลาซิฟ ลาซิส อายุ 78 ปี 26 ประเทศอิสราเอล ประธานาธิบดี ไอแซค เฮอร์ซ็อก อายุ 62 ปี 27 ประเทศอิตาลี ประธานาธิบดี เซอร์จิโอ มาตาเลล่า อายุ 81 ปี 28 ประเทศญี่ปุ่น นายกรัฐมนตรี ฟูมิโอะ คิชิดะ อายุ 65 ปี 29 ประเทศมาดากัสการ์ ประธานาธิบดีแอนดรี ลาเจเวลินา อายุ 48 ปี 30 ประเทศเม็กซิโก ประธานาธิบดี อันเดรส มานูเอล โลเปส โอบราดอร์ อายุ 68 ปี 31 ประเทศมองโกเลีย ประธานาธิบดี อุกนาคิง คิเรซึก อายุ 58 ปี 32 ประเทศนิวซีแลนด์ นายกรัฐมนตรี คริส ฮิสกิน อายุ 44 ปี 33 ประเทศเกาหลีเหนือ คิมจองอึน ประธานคณะกรรมาธิการของรัฐ และผู้นำสูงสุด อายุ 38 ปี 34 รัสเซีย ประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ ปูติน อายุ 70 ปี 35 ซาอุดิอาระเบีย นายกรัฐมนตรีโมฮัมเหม็ด บิน ซามาน อายุ 37 ปี 36 เซอร์เบีย เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลที่หลายคนก็น่าจะรู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
นายกรัฐมนตรี อานา เบอร์นาเบส อายุ 47 ปี 37 เซาท์แอฟริกา ประธานาธิบดี ซิริล ลามาโซฟา อายุ 70 ปี 38 ประเทศเกาหลีใต้ ประธานาธิบดี ยุนซอกยอน อายุ 62 ปี 39 ประเทศสวีเดน นายกรัฐมนตรี อูฟ คริสเตอร์สัน อายุ 59 ปี 40 ประเทศตุรกี ประธานาธิบดี เลเซป เทอยิป ออร์โดกัน อายุ 69 ปี 41 ประเทศยูเครน ประธานาธิบดี วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ อายุ 45 ปี 42 สาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นายกรัฐมนตรี ชิค โมฮัมเหม็ด บิน ราชิด อัลมักตูม อายุ 73 ปี 43 สหราชอาณาจักร นายกรัฐมนตรีริชี ซูเน็กอายุ 43 ปี 44 สหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโจ ไบเดนอายุ 80 ปีเขาให้ 45 อุรุกวัย ประธานาธิบดีลุยส์ ลากาเลพูอายุ 49 ปี 46 วาติกันซิตี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสอายุ 86 ปี 47 เวเนซุเอลา ประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรอายุ 60 ปี 48 เยเมน ประธานสภาผู้นำประธานาธิบดีลาเซสออน อาลิมีอายุ 69 ปี 49 ประเทศแซมเบีย ประธานาธิบดีฮากาอินเดฮิชิเลมะอายุ 60 ปี 50 ประเทศซิมบับเว ประธานาธิบดีเอเมอร์สัน มานันเกวาอายุ 80 ปี เป็นกันบ้างล่ะกับคลิปนี้เรียกได้ว่าเป็นสาระความรู้เสริมความรู้ให้กับเพื่อนๆกันว่าผู้นำโลกแต่ละประเทศมีอายุที่แตกต่างกันออกไป ก่อนจะจากกันไปเป็นกำลังใจให้ SPY ง่ายๆโดยการกดไลค์คลิปนี้และกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ได้เลยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Putih lebih daripada peri. Tiba di pinggir kali, rantau kudal diajak belok ke kiri. Demit elek au enang ngumpet.